รู้ไว้ใช่ว่า เงินปันผลไม่ใช่เรื่องบังเอิญ เมื่อผู้บริหาร คือคนคนเดียวกับ ผู้ถือหุ้นใหญ่ การจ่ายปันผล ก็อาจไม่ใช่เรื่องยากอีกต่อไป หลายคนอาจไม่รู้ว่า การจ่ายปันผลของบริษัท ไม่ใช่แค่ผู้บริหาร อยากแจกก็แจกได้นะ แต่มันต้องผ่านมติ ผู้ถือหุ้นเท่านั้น แล้วถ้าผู้บริหารกับผู้ถือหุ้นใหญ่ เป็นคนเดียวกันละ่ะ ก็แปลว่า คนอนุมัติ และคนได้รับ ก็คือคนคนเดียวกัน แบบนี้ไม่ต้องลุ้นเยอะว่า จะมีมติโหวตผ่านไหม ผู้ถือหุ้นจะยอมไหม เพราะสุดท้าย ถ้าเขาอยากแจกปันผลให้ตัวเอง ก็ทำได้ง่ายกว่าเดิมเยอะ สรุปง่ายๆ บริษัทไหน ผู้บริหารถือหุ้นเยอะ โอกาสได้รับปันผลสม่ำเสมอ ก็มีแนวโน้มสูงขึ้นเช่นกัน ก่อนซื้อหุ้น ลองส่องดู โครงสร้างผู้ถือหุ้นด้วยนะครับ ไม่ใช่แค่กำไรดี แต่ต้องดูว่า ใครจะได้ประโยชน์จากกำไรนั้นด้วย แล้วคุณเคยดูข้อนี้ ของหุ้นในพอร์ตของคุณบ้างไหม